Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้จะมาพูดข้อมูลหรือว่าเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรที่ต้องใช้ความคิดนะครับ แต่วันนี้จะมาขอให้กำลังใจทุกท่านที่ยังใช้ชีวิตอยู่ ยังสู้อยู่ ยังฝ่าฟันอยู่ ไม่อยากออกตัวเลยว่าผมเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะครับ แต่ในจุดที่ถ้าคุณสู้อยู่ ผมก็สัมผัสได้แน่ว่าคุณเหนื่อย คุณท้อบ้าง คุณเสียใจบ้าง คุณอยากยอมแพ้บ้าง คุณอยากทิ้งมันไปบ้าง คุณอยากเลิกสิ่งนั้นไปบ้าง แต่ว่ามาฟังการให้กำลังใจที่ถ้ามันทำให้คุณยิ้มได้ หรือมีกำลังใจไปต่อได้สักนิดนึง นั่นถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับคลิปนี้ และสำหรับ Everyday Think แล้วครับ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยยังไงนะฮะ ผมอยากพูดเลยว่า คุณเก่งแล้ว คุณยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว คุณเป็นคนที่ไม่มีใครเหมือน และไม่มีใครทำแบบคุณได้ เพราะคุณทรงพลังที่คุณยังสู้แบบนี้อยู่ คุณต่อสู้มาตั้งมากมาย คุณเสียใจมามากมาย ไม่ใช่เพื่อเสียใจต่อนะครับ แต่เพื่อคุณที่จะมีความสุขในปัจจุบันและในอนาคตต่อไป คุณต่อสู้กับความทุกข์ ความยากลำบาก เพื่อที่คุณจะได้มีความสุขกับตอนนี้ หรือในบางครั้งเราอาจจะมีความสุขกับมันในอนาคตที่เราผ่านเรื่องแบบนี้มาก็ได้ ถ้าไม่มีใครให้กำลังใจ บางคนอาจจะต้องการที่จะมีใครสักคนเข้าใจคุณ ในบางครั้ง คนเหล่านั้นอาจจะมองไม่เห็นว่าเขาต้องให้กำลังใจคุณ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณรักในช่วงเวลาของคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความรักกับคนอื่น แล้วคุณมีความสุข ผมขอให้คุณจงให้ความรักกับเขาคนนั้น ผมเชื่อในตัวคุณนะครับ ว่าคุณจะผ่านไปได้ ไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่แค่ไหน ทุกการต่อสู้มันทำให้คุณเติบโตขึ้นเสมอ ต่อให้ไม่เติบโต มันก็ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณสามารถผ่านเรื่องราวแบบนั้นไปได้แน่นอนครับ วันนี้ไม่ดี พรุ่งนี้มันต้องดีกว่า เมื่อวานอาจจะแย่ วันนี้อาจจะดีก็ได้ วินาทีต่อไปคุณอาจจะมีความสุขเลยก็ได้ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ช่วงเวลาดีๆ ขอให้คุณพบเจอกับช่วงเวลาเหล่านั้น ขอให้คุณเจอใครสักคนที่โอบรับคุณไว้นะครับ สำหรับวันนี้ Everyday Think ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ